ในวิดีโอนี้ผมต้องเอาชีวิตรอด 100 วันใน Minecraft Hardcore ผมจะเอาชีวิตรอดได้ไหม หรือผมจะตายก่อน นี่ป่าชายเลนนี่นา และทุกคนรู้ผมจะไม่อยู่ที่นี่ นั่นอ้อยผมจะเก็บไว้แลกกับชาวบ้าน และเราจะได้รวยในอนาคต ทางซ้ายป่า acacia ทางขวาป่าดงดิบ แย่พอๆกันเลย ผมเลือกที่จะทิ้งทั้งสองทางนั้นแล้วขึ้นมาตัดไม้ดีกว่า รู้สึกดีจัง ทุกคนนั่นเหล็กเดินได้ดิ ขอเหล็กไปแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าบ้านนี้มีกล่อง ผมไปดูของดีกว่า ว้าว เจอของเต็มเลย มีหมวกเหล็กด้วย นี่ก็จะมืดแล้วนะ นอนกันดีกว่า ฝันดีทุกคน เช้าวันที่หนึ่งที่สดใส ผมก็เจอเรื่องที่แปลกอยู่ดีๆหมู่บ้านก็อยู่ใต้ถ้ำเฉยเลย แต่ผมก็คงไม่ลงไปหรอกนะ หรือทุกคนอยากให้ลง แต่ผมไม่ลงหรอก ออกเดินทางหาที่สร้างบ้านต่อ เข้าไปในป่าดิบชื้น นั่นเมล็ดโคโค่เก็บไปย้อมขนแกะ แตงโมเก็บไว้ยิงหยอกหยอกเอาไว้ปลูกนะ spoil จากอนาคตผมไม่ได้ใช้มันเลยอ่ะ เจอประตู portal ที่เสียปล้นทองดีกว่า ทุกคนได้กลิ่นไหมครับ ความเจริญ ต้นไผ่อันนี้ก็สำคัญ แต่ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ เอามาทำออกเดินทางกันต่อ
เฮีย
เช้าวันที่ 2 ผมตั้งใจที่จะจับม้า
ผม
เพราะเราจะเดินทางกันอีกไกล และผมจะตั้งชื่อมันว่าถั่วดี ถั่วดีข้างหน้ามีน้ำนี่ ทุกคนถั่วดีหายไปไหนไม่รู้ หลงป่ามั้ง ใช่ หลงป่า แล้วผมได้รับภารกิจใหม่ คือการหาถั่วดีที่หายตัวไป นั่นไงผมเจอมาข้างหน้า ผมจะไปลองถามเขาเรื่องถั่วดี ทุกคนผมเจอถั่วดีแล้ว ถั่วดีนายอาบแดดมาเหรอ
ใช่ใช่
เจอหมู่บ้านแล้วคืนนี้ผมจะพักที่นี่ ฝันดีถั่วดี
ฝันดีเจ้านาย
วันที่ 3 ผมออกเดินทางต่อกับถั่วดี ผ่านอุปสรรคกันมากมาย ไม่ว่าจะทางน้ำทางบก ถั่วดีนายมีระบบบินไหมอะ
ฉันไม่มี
ถั่วดีหายตัวไปอีกแล้ว ผมว่าถั่วดีน่าจะกลัวน้ำทำไมอะก็มากลัวน้ำ และผมต้องเดินต่อไปคนเดียว เจอประตู portal ที่พังอีกแล้ว ผมไม่พลาดที่จะแวะ เก็บทองด้วย ดูของในกล่องสิ มีแอปเปิลทองด้วย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ และเดินทางต่อ อรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้มีข่าวดี ผมเจอถั่วดีแล้ว ถั่วดีขาสีขาวนายมันหายไปไหนอะ
มันเลิกคนอ่ะ
หลังจากที่ผมเดินทางมา 3,000 กว่าบล็อกผมก็เจอหมู่บ้านที่ถูกใจ ผมคิดว่าจะสร้างบ้านแถวนี้ yes ผมเจอที่ซุกหัวนอนสักที หลังจากที่ใช้เวลาเดินมา 4 วัน ถ้านับวันที่สวนก็ 5 นะ โอเค ตรงนี้แหละที่ผมจะสร้างบ้าน และสิ่งที่ผมควรทำตั้งแต่แรกก็คือเก็บของให้เรียบร้อยนะ เอาความจริงแล้วก็ยัดๆไปเถอะ ทำไมอ่ะ ก็ผมไม่ได้ชอบจัดของขนาดนั้น ถั่วดีนายยังไม่มีบ้านเลยนี่ มาสร้างบ้านให้ถั่วดีดีกว่า เสร็จแล้วถั่วดี หวังว่านายจะชอบนะ นี่คือบ้านใหม่ของนายถั่วดี หวังว่านายจะมีความสุข
หลังใหญ่มากเจ้านาย อยู่สองตัวก็เต็มแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นผมมุ่งหน้าลงเหมือง ปักท็อตให้สว่างก่อนนะ เดี๋ยวมี monster เกิด ขุดถ่านเหล็กมรกตมีเพื่อนมาทักทายด้วย แล้วเขาก็หายตัวไปเลย ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนอ่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมเผาเหล็กทำชุดเกราะได้มี
จะได้
full iron แล้วใส่ชุดนี้แล้วสบายใจกว่าเยอะเลยอ่ะ
ใส่ชุด
ทุกคนผมเจอถ้ำที่กว้างมากเนี่ยลองทดสอบสิ ฮัลโหล ชอบทำแบบนี้แฮะ วันที่ 5 ผมเจอเพชรโคตรเยอะเดียว
เม็ด
นี่อีกเม็ด แวะไปทำ advancement ขุดทอง redstone และผมก็เผลอไปปลุก Warden ผมนี่ใส่เกียร์หมาแล้ววิ่งอย่างไวเลย ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อ ผมไม่อยู่แล้วคนนึงอ่ะ และผมหนีมาเจอเพชรโคตรโชคดีเจอตั้ง 4 เม็ดแน่ และผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องขึ้นข้างบนแล้ว ขึ้นมาก็มืดแล้วผมนอนดีกว่า วันที่ 6 ผม craft ถังน้ำเพราะว่าเราจะทำฟาร์มกัน หลังจากที่ได้น้ำมาผมก็เริ่มที่จะทำฟาร์ม ผมว่าทุกคนน่าจะรู้มันเป็นฟาร์มอ้อยขนาดเล็กๆ แต่ผมก็ทำมันจนค่ำเรียกง่ายๆคือทำทั้งวัน แต่เวลาที่เหลือก่อนนอนผมก็เลย craft ที่ขุดเพชร วันที่ 7ทำฟาร์มข้าวเพื่อให้เรามีอาหารกินตลอดไป ปลูกอ้อยเพิ่ม craft หนังสือไว้เก็บไว้ทำโต๊ะ enchant และปลูกข้าว วันที่ 8 ตัดไม้เตรียมจะสร้างบ้าน แต่ผมเกือบแข็งตายเพราะหินม้าดูดีนะผมห้อยหลวงปู่ไอรอนแมนโทนี่กระเต็งผมเลยรอดมาได้เคลียร์พื้นที่ในการสร้างบ้านที่นี่แหละคือฐานลับของเราถั่วดีถั่วดีคือบ้านของนายอ่ะฉันต้องขอรื้อก่อนนะเพราะว่าเหมือนมันจะบังหน้าบ้านฉันอ่ะ นายไม่โกรธใช่ไหมอ่ะเพื่อน ใช่แหละโอเคเรียบร้อยแล้วถั่วดีเราต้องหาบ้านให้นายใหม่
ทุกคนถั่วดีจะได้บ้านใหม่แล้วเนาะจะได้เป็นคฤหาสน์ไหมเนาะหรือจะเป็นตึก3ชั้นอาจจะมีสาวสัก10คนถั่วดีตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว
วันที่ 9 ขุดดินต่อจากเมื่อวานให้เสร็จเราจะได้สร้างบ้านกันผมแวะมาทำฟาร์มอ้อยผมเริ่มสร้างบ้านแต่ทุกคนคิดว่าอีก10นาทีคงเสร็จผมขอโทษทุกคนคิดผิดแค่5นาทีผมก็ไปที่อื่นแล้วไปตัดต้นไม้แล้วมาสร้างต่อไงล่ะ ทุกคนไม่ขำเหรอ ขำเหอะกลับมาเรามาสร้างต่อดีกว่าปล่อยให้มันเพ้อเจ้อไปเถอะไม้หมดแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่า good night ทุกคนเช้านี้ผมตื่นมาเก็บอ้อยหลังจากนั้นมาทำฟาร์ม cocoa ขนาดเล็กที่ในอนาคตผมไม่ได้ใช้อะไรมันเลยทำเพื่อแต่ได้ใช้แน่ตอน200วันถ้ามีต่อนะต่อเติมบ้านเท่าที่ไม้เหลือออกมาตัดไม้สร้างต่อวนอย่างเงี้ยจนผมเบื่อไปหาอะไรทำอย่างอื่นเช้าวันที่11ผมมาเก็บข้าวสาลีเพราะวันนี้ผมจะจับแกะมาเจ้าแกะมาอยู่บ้านหลังใหม่และเจ้าจะไม่ได้ไปไหนอีกเลยชี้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 และผมจะตั้งชื่อให้มันว่าอดัมกับเอวาเขาสองคนนี้จะมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองหลังจากนั้นผมมาสร้างบ้านต่อทั้งที่รู้ว่ามีไม้อยู่น้อยนิดวันที่12ลงมาขุด obsidian เราจะทำโต๊ะ enchant กับประตูนรกสร้างประตูนรกวันนี้มืดแล้วผมก็เลยไม่ได้เปิดประตูนรกแต่ก็มีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านผมก็เลยเล่นมายากลให้เขาดูเป็นบุญตา เขาดีใจจนกลายเป็นผงเลยวันที่13ผมเปิดประตูเพื่อเข้าไปสำรวจในนรกหลังจากที่ผมเข้ามาถึงผมสำรวจและผมรู้ด้วยทันทีว่าผมอยู่สูงจากพื้นประมาณ100กว่าบล็อกก็บ้านผมอยู่บนภูเขาอะไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยขุดแร่ควอตซ์เพื่อเก็บเลเวลไปก่อนเพราะอีกไม่กี่วันผมต้อง enchant fortune ผมกลับมาบ้านเพราะจะทำประตูเชื่อมต่อกับหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่เราเจอวันที่4ทุกคนน่าจะตามทันนะหลังจากที่ผมเข้าประตูมาผมก็เจอห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ผมก็ใช้เวลาไม่นานเพื่อหาประตูกลับบ้านจริงๆมันอยู่ใกล้กันมากเลยแหละวันที่14ผมเริ่มทำห้องใต้ดินแต่ทำได้แป๊บเดียวผมก็ขึ้นมาเก็บอ้อยและทำฟาร์มเรียกว่าทำอะไรไม่เต็มร้อยสักทีเนาะแปลกจริงหลังจากนั้นผมเข้ามานรกเพื่อเก็บเลเวลให้ครบ30เพราะอีกไม่นานเราจะมีโต๊ะ enchant แล้ววันที่15มาขยายพื้นที่ห้อง enchant วางชั้นวางหนังสือแล้ววางโต๊ะ enchant เป็นอันเสร็จขุดพื้นบ้านเพื่อวางพื้นใหม่ออกมาตัดไม้บ้านเราต้องใช้อีกเยอะเลยนะในการสร้างบ้านสร้างบ้านต่อเมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ยบ้านเนี่ยวันที่16ทำหลังคาและตกแต่งเพิ่มเติมและวางพื้นตกแต่งบ้านให้สวยงามวันที่17ผม enchant ที่ขุด ของโคตรดี หลังจากได้ที่ขุด fortune 3ผมก็มุ่งหน้าลงถ้ำอย่างไวเพื่อไปหาเพชร ผมบอกเลยว่าเรามีชุดเกราะเพชรเต็มตัวเร็วๆนี้แน่นอน หลังจากที่ผมขุดลงมาสักพักผมก็เจอเพชร ผมยังไม่ขุดมัน ผมรอขุดมันทีเดียวตอนที่ขึ้นไปบนบ้าน นี่ก็เพชร นี่ก็เพชรอีก วันที่ 18 ผมตัดสินใจขึ้นจากถ้ำเพราะว่าเรามีเพชรมากพอแล้ว แล้วก็ขึ้นมาขุดแร่ด้วยที่ขุด fortune ที่ผมมี และเพชรทั้งหมดที่ผมได้จากการลงเหมือง 10 นาทีก็คือ 33 เม็ดครับ ถือว่าพอสำหรับทำอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ชุดเกราะของเราด้วยนะครับ ชีวิตโคตรดีอ่ะ ผมก็เลยจัดชุดเพชรแบบเต็มยศและใส่โดยที่ผมไม่รู้สึกเสียดายมันเลย เป็นอะไรที่สบายใจจริงๆเลยมีของทุกอย่างเป็น diamond แล้ววันนี้ผมมีความสุขผมก็เลยปักท็อตทั่วบ้านเราเลย เพื่อที่จะไม่มี monster มารังควานเรา ลอกเปลือกไม้พื้นบ้าน อารมณ์ดีจริงๆเว้ยวันเนี้ยวันที่ 19 มาขุดแร่เพิ่มเติมจากเมื่อวาน แต่ขุดได้แป๊บเดียวผมก็ขึ้นบ้านเพราะว่าของเราเต็มตัว แต่เป้าหมายอีกอย่างคือการ enchant รองเท้า ก็ถือว่าของดีอะนะ ก็ดีอยู่ วันที่ 20 สร้างทางลำเลียงชาวบ้าน ผมได้เจอชาวบ้านคนหนึ่งผมตกลงกับเขาว่าผมจะพาเขาไปเที่ยวที่บ้าน และเขาจะไม่ได้กลับบ้านเขาอีกเลย อีอรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้ผมจะทำหมู่บ้านของชาวบ้าน มันจะออกมาในธีมอยู่ในถ้ำลึกๆ แต่จริงๆก็แค่ห้องสี่เหลี่ยมเหมือนคุกเลย และก่อนที่ผมจะทำความดีผมก็เจอเรื่องร้ายๆก่อน แต่ผมเป็นคนไม่คิดอะไรเยอะผมก็เลยพาเขากลับดาวแมวหมดเลย ใจดีจริงๆแฮะ และอย่างต่อไปที่ผมจะทำคือการพาชาวบ้านเข้าไปอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่น <laughs> ที่นี่คือบ้านใหม่ของแก เดี๋ยวฉันจะไปหาเพื่อนให้แกเพิ่ม แกจับตูดจับขารอก่อนนะ นี่คือเพื่อนใหม่ของนาย นายต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีลูกกันเยอะๆนะ เช้านี้ผมเริ่มจากการทำฟาร์มที่ร้างมาไม่นาน ไม่นานแหละ แล้วก็ปลูกข้าวคืนด้วย ผมปลูกเต็มฟาร์มครั้งแรกเลยนะ แล้วก็ขยายบ้านที่แสนอบอุ่นให้ชาวบ้าน วางเตียงนอนให้ชาวบ้านเสร็จ ผมก็เลยให้อาหารเขา จริงๆมันเหมือนกับการแลกเปลี่ยน ผมให้อาหารเขา เขาก็มีลูกให้ผม ขอบคุณนะ หลังจากนั้นผมก็มาหาแกะเพื่อตัดขนแกะไปทำเตียง แล้วก็ยืนมองหน้าแกะอย่างใจจดใจจ่อรอขนมันยาว นี่นายขนยาวนี่ เอาขนมาให้ฉัน วันที่ 23 ผมเพิ่งจำได้ว่าบ้านเราไม่มีวัว ผมก็เลยหยิบฟางข้าว1อัน และเดินทางออกตามหาวัว เพื่อพากลับมาบ้านที่แสนอบอุ่นของเรา ใจบุญจริงๆแฮะ เดินต่อมาสักพักผมก็เจอวัวอยู่ 3 ตัว ที่อยู่แถวหมู่บ้าน แต่ก็คงไม่มีเจ้าของหรอกมั้ง แล้ววัวมันอยู่แถวประตูนรกพอดีผมก็เลยยัดมันเข้าประตูนรกแล้วค่อยลากไปอีกที มันใกล้กว่า8เท่าเลยนะ ระหว่างที่วัวอยู่ในนรกผมก็สร้างบ้านให้วัวรอชั่วคราวแหละชั่วคราวชั่วคราวเหมือนแกะข้างๆอ่ะ แล้วก็พาวัวออกจากประตูนรกเพื่อไปอยู่บ้านใหม่ที่อบอุ่นกว่าเดิม มาอยู่บ้านใหม่ที่แสนอบอุ่นนะเจ้าวัว ผมจะตั้งชื่อเจ้าวัวทุกตัวว่า สเต็กอรุณสวัสดิ์ทุกคน ในวันนี้ผมจะไปตามหา Nether Fortress เพราะที่นั่นมีแท่ง Blaze แอนเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะไปจบเกม พอมาถึงก็เจอที่เหมาะในการที่เราจะลุ้นว่ามีปราสาทข้างหน้าหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามีเพราะว่ามี sense บอกมา และใช่ผมเจอมันข้างหน้าจริงๆด้วย โคตรโชคดี แล้วผมก็ต่อบล็อกมาถึง Nether Fortress แต่ผมเพิ่งนึกได้ว่าเราต้องการธนูเพื่อป้องกัน Wither Skeleton มาใกล้ตัว แล้วก็แก้ทาง Blaze ยิงไกลๆ ไหนๆผมก็กลับมาแล้วผมก็เลย enchant กางเกงได้ทน damage 4โคตรโชคดี และผม craft ธนูแล้วไปขุด Nether Quartz เพื่อหา level enchant ดาบเพชร โอ้ของดี หมวกเพชรทน damage 3เองเหรอ ขวานเพชรประสิทธิภาพ 4 โคตรโชคดีพรุ่งนี้ออกจากบ้านเหยียบระเบิดแน่เลย และในเมื่อของผมพร้อมแล้วเราไปตะลุยปราสาทดีกว่า มาต้อนรับกันอย่างนี้คิดถึงกันน่าดูเลย ผมก็เลยจัดชุดใหญ่ให้เขาไปเลย2ตัว กลับลงนรกเลยทีเดียว แต่ว่าเราอยู่นรกไม่ใช่เหรอ และผมใช้เวลาเดินไม่นานก็เจอ spawn Blaze และหลังจากนี้ก็มีแต่การฆ่าฟัน เดี๋ยวผมจะฆ่ามันเร็วๆแล้วกันนะ หลังจากที่ผมฟาร์มแท่ง Blaze มาเยอะแล้วมาสำรวจในปราสาทเพิ่มเติม
แล้ว
เจอของหลายอย่างทั้งอานม้าทั้งเกาะม้า นี่ Nether Wart นี่น่ะเก็บไปทำยาหน่อยละกัน และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างไม่แพ้กันก็คือลูกกระต่าย Enderman นี่อีกตัว ตายซะ วันที่ 29 เดินทางกลับบ้าน โอเคถึงบ้านสักทีรู้สึกโล่งใจที่ผมยังไม่ตาย ถ้ามากับมาแตวตายไปแล้วเนี่ยกี่อะไรอ่ะ ตายได้ไงอ่ะ หลังจากที่ผมเก็บของเสร็จผมเข้านรกต่อเพื่อไปแลกของกับ Piglin ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด โล่ผมแตกและมี Piglin อีก 4 ตัวกำลังวิ่งไล่ล่าผม มาดูว่าผมจะทำยังไง แค่นี้ก็จบ หลังจากที่รู้ว่าตัวเองโล่พังผมก็เลยกลับมา craft โล่ และเห็นมีกางเกงทองอยู่ในกล่องผมก็เลยมาใส่เพื่อกัน Piglin โจมตี ผมไม่พลาดรอบ2หรอก และผมก็เอาทองมาแลกกับ Piglin สิ่งที่ผมอยากได้คืนกลับมาก็คือลูกธนูสีทอง เพราะที่บ้านตอนนี้เราไม่มีลูกธนู เราต้องมีมากพอเพื่อไปยิง ENDER DRAGON ให้ตาย ซึ่งตอนนี้มันยังไม่พอ และผมต้องแลกมันไปเรื่อยๆ วันที่ 30 จากเมื่อวานที่ผมแลกของกับ Piglin อยู่ ประตูทางมาหมู่บ้านมันก็อยู่ใกล้พอดี ผมก็เลยมาปล้นฟางข้าวแทน และในวันที่ฝนตกก็มีลุงมาขายของ แต่ของเขายังไม่โดนใจผม ผมก็เลยปฏิเสธเขาไป และผมก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนอีกเลย หลังจากนั้นผมก็มาหาสมุด enchant ที่เราต้องการ และแล้วผมก็เจอเบาดูดขนนก ซึ่งมันจะทำให้เราตกจากที่สูงไม่ตาย เป็น enchant สำคัญก่อนที่เราจะไปจบเกม เราก็มาตีเข้ากับรองเท้าเลย แล้วผมจะตั้งชื่อมันว่าเฮมิส วันที่ 33 ผมเพิ่งนึกได้ว่าบ้านเรายังขาดกระจก ผมก็เลยขุดทรายเพื่อไปทำกระจก วันที่ 34 ผมซ่อมที่ขุดแล้วตั้งชื่อว่าเทพซีอุส แล้วก็มาตามหาสมุด mending ต่อ หลังจากนั้นไม่นานเกินรอผมก็ได้สมุด mending ที่ผมต้องการ วันที่ 36 ผมเตรียมยาไปตีมังกร และนี่คือหลังจากที่ผมเตรียมของเสร็จ ผมพร้อมแล้วที่จะฆ่ามังกร วันที่ 37 ออกเดินทางตามหา stronghold นั่นไงไปทางนั้น ทุกคนจับไหล่ผมแล้วเดินตามผมมา ดีที่มันโดนน้ำ ถ้าโดนพื้นนี่จบซีรีส์เนี่ย ระหว่างทางเจอเบอร์รี่เก็บกลับบ้านไปหน่อยแล้วกัน ออกเดินทางต่อทุกคนก่อนหลังผมมาอย่าเพิ่งปล่อยนะ และนี่ผมเจอมาแล้วอยู่ข้างล่างนี่เองขุดลงมาดีกว่า ระหว่างทางเจอ minecart แต่ผมก็ไม่ได้สำรวจเพราะมันไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของเรา หลังจากนั้นผมก็ขุดต่อแป๊บเดียวก็เจอแล้ว stronghold ที่เราตามหามาพันกว่าบล็อกผมคิดว่าเราโชคดีจริงๆขุดลงมาก็เจอเลย หวังว่าพรุ่งนี้ระเบิดคงไม่ลงบ้านผมนะ โอเคถึงเวลาเปิดประตูแล้ว นี่เป็นอันเสร็จ ว้าว มันช่างเป็นจุดจบที่สวยงาม ทุกคนจับขาจับแขนแล้วกระโดดไปฆ่ามังกรกัน หลังจากนั้นผมเข้ามาสู่โลก The End ผมมีเป้าหมายเดียวคือการฆ่ามังกร แล้วเราจะรอช้าอะไรล่ะ ต่อบล็อกไปฆ่ามันดีกว่า แล้วผมไม่รอช้ากับการเก็บเสาทีละเสาเพื่อทำให้มังกรอ่อนแอลง บางทีผมก็เจอปัญหากับ Enderman ผมก็ยืนเล็งธนูอยู่ดีๆ มันก็เดินมาปาดหน้าผม ผมใจดีก็เลยส่งเขากลับดาวแมว หลังจากนั้นก็ไปตีมังกร แต่ตื่นเต้นไปหน่อยก็เลยโดนผลักกระเด็นออกมา และบอกเลยมังกรคิดผิดแล้ว แล้วมังกรตัวนี้ก็ตายด้วยคมดาบของผม บอกแล้วอย่ามาแหย่มกับเป้ เป็นไงล่ะ กลายเป็นเลเวลไปซะ กลายเป็น EXP ให้เป้ enchant ซะดีๆ หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปที่ gateway ไม่ได้ไปห้างนะ ไปหาปีก แล้วผมก็เดินไปสักพักก็เจอ End City อยู่ข้างหน้า แถมข้างหน้ามีเรือด้วย พอมาถึงผมก็ต่อบล็อกขึ้นไปบนเรือ โดยที่ไม่ต้องสนว่าผมจะเคลียร์ปราสาทหรือเปล่า และมันอยู่นี่ ของที่ผมรอคอยมา 37 วัน ไม่ใช่เอง shulker ตายซะ หายตัวซะงั้น แต่ไม่ต้องสนใจเอาปีกดีกว่า และขาดไม่ได้เลยคือหัวมังกรเก็บกลับบ้าน อย่าตกนะเว้ย ไม่ตกหรอกหยอเย่ก่อนกลับบ้านเก็บ shulker box ไปด้วย เยี่ยม และได้เวลาที่เราจะใช้พลุกลับบ้าน ที่เราเตรียมมาตั้งแต่บ้านอะนะ คือคิดไว้แล้วไง และก่อนกลับบ้านผมไม่พลาดที่จะเก็บไข่มังกร เผื่อไว้ตกแต่งบ้านเราในอนาคต โอเคพร้อมแล้วกระโดดกลับบ้าน เอาล่ะถึงบ้านแล้ว ผมรู้ทุกคนไม่เชื่อ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าผมจะทำได้ ผมกลับมาทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม อยู่ๆก็มีใครไม่รู้มานอนเตียงผม วันที่ 40 ออกมาสูดอากาศยามเช้า ไม่ค่อยเห่อเลย แล้วอย่างที่ผมจะทำต่อไปก็คือฟาร์มเหล็ก เพราะว่าในอนาคตเราต้องใช้เหล็กในการสร้างของ และแบบที่ผมกำลังจะสร้างก็คือสร้างตามพี่แท็กเกอร์ 4826 และนี่คือเส้นทางแห่งความสุขที่จะพาชาวบ้านทุกคนยิ้มทั้งคืน โอเคนายเราจะพานายไปห้องดับจิต เฮ้ยไม่ใช่ ห้องแห่งความสุข โอเคโชคดีเพื่อนไซโยนาระ ขอให้นายโชคดีกับห้องแห่งความสุข โอเควางตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นเป็นอันเสร็จ ฟาร์มเสร็จแล้วแต่ยังขาด name tag และผมจำได้ว่า name tag อยู่ที่ stronghold ลองไปหาดู แต่ผมไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะ พอมาถึงผมก็ออกสำรวจใน stronghold แต่ก็ยังหา name tag ไม่เจอ แต่ดันเจอของดีอีกอย่าง ห้องสมุด นี่มันแหล่งรวมขุมทรัพย์เลยนี่หว่า เอาล่ะเป้จับขวานแล้วกวาดให้เรียบ พอดีผมกลัวมันสกปรกน่ะ ช่างเป็นคนดีจริงๆ ก่อนกลับบ้านเข้ามา The End เพื่อมาเก็บ obsidian แล้วไป renovate ประตูนรกในอนาคต หลังจากที่กลับมาจาก stronghold ก็มีหนังสือมากมาย ผมก็เลยเอามาแลกเป็น emerald แล้วก็ emerald มาแลกเป็น mending เยี่ยมขุดหินเตรียมสร้างฟาร์ม Raid เพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ตายในซีรีส์นี้ ซึ่งผมเคยตายมาแล้วประมาณ 2 รอบ ก็เลยกันไว้ดีกว่าแก้ หลังจากที่เตรียมของเสร็จก็มีประมาณนี้ เอาล่ะถึงเวลาบินไปหาที่ทำฟาร์ม และฟาร์มของเราต้องอยู่กลางทะเล ที่มองไม่เห็นแผ่นดินเลยแม้แต่นิด และนี่โอ้โห timelapse ครั้งแรกของผม ซึ่งเป็นการสร้างฟาร์ม Raid แบบง่าย ซึ่งตัวผมเองไม่เคยทำฟาร์มมาก่อน แล้วก็ไม่เคยคิดจะทำแต่มันจำเป็นใน 100 วันในโหมด hardcore มาก ใช่ มันจำเป็นจริงๆ เพราะว่าผมมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แล้ว และผมจะไม่ซ้ำรอยเดิม 2 รอบที่ผ่านมา และสำหรับใครที่อยากสร้างฟาร์ม Raid ตาม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอไว้ให้ โอเค หลังจากนี้ก็ปล่อยให้ตัวผมในอดีตสร้างไป แล้วเราก็มาคุยเล่นกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ลงคลิปช้า เพราะผมใช้เวลาอัด Minecraft ประมาณ 2 อาทิตย์ ทั้งเรียนด้วยแล้วก็ทั้งกลับมาทำงานด้วยมันก็เลยช้าไปหน่อย และยังไม่รวมตอนตายด้วยนะผมตายไปแล้วประมาณ 2 รอบ ก็มีครั้งหนึ่งก็ 70 วัน อีกครั้งหนึ่งก็ 20 วัน ก็เสียเวลาแต่ผมก็ได้ประสบการณ์มาเยอะทำให้ผมเล่น hardcore เก่งขึ้นแล้วก็หลาย ๆ อย่าง ผมนั่งหาเทคนิคการตัดต่อหา sound หาทุกอย่าง การตัดต่อตอนนี้ก็ใช้เวลานานมากขึ้นเพื่อให้คลิปมีคุณภาพ และผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ดีที่สุด แต่ถ้าคลิปใหม่ลงมาก็อาจจะแซงนะ <laughs> แล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้ โอเคกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า หลังจากที่ผมสร้างฟาร์มนี้เสร็จมันก็ยังใช้การไม่ได้ เหมือนมันจะมีอะไรขัดข้องบางอย่าง ชาวบ้านก็เลยไม่รับอาชีพที่ผมให้ ผมก็พยายามแล้วพยายามอีก เขาก็ไม่เปลี่ยนให้ ผมก็เลยเสียไปเลย 2 วันเต็มๆ เยี่ยมไปเลย วันที่ 49 ออกเดินทางตามหาหมู่บ้าน พอชาวบ้านคนเก่ากลับดาวแมวแล้ว ผมก็เลยต้องรับคนอาสาคนใหม่ไปทำแทนเขา หลังจากที่ส่งชาวบ้านไปฟาร์ม Raid เรียบร้อย ผมก็เดินทางกลับบ้านมาเพื่อเผากระจก วันที่ 51 มารับสถานะ Bad Omen แต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องเศร้า ผมทำไม่สำเร็จ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มันเป็นปัญหาของอนาคต เดี๋ยวผมก็แก้มันได้เอง วันที่ 52 ผมตัดสินใจเผากระจกมาแล้วก็วางทั้งหมด เพราะว่ามันชอบเกิดบนขอบหิน ผมก็เลยวางอย่างนี้เลย พอเวลามันเกิดมามันจะได้ไม่ตก แค่นี้ก็จบฟาร์ม Raid ที่ยากมากเหลือเกิน วันที่ 53 เช้านี้ผมตื่นมาเก็บทราย เพราะผมคิดว่าในอนาคตเราต้องใช้กระจกอีกเยอะ และผมกลับบ้านลืมดูสถานะ Bad Omen ผมก็เลยโดนโจรบุก แต่โจรกระจอกพวกนี้ไม่สามารถสู้ผมได้ วันที่ 55 แวะมารับสถานะ Bad Omen ไว้เจอกันพวกโจรตัวน้อย bye bye และสุดท้ายผมก็ทำสำเร็จ ฟาร์ม Raid ก็โดนผมพิชิต และนี่คือตอนที่มัน spawn อยู่ข้างบน แล้วมันจะไหลลงมาจากน้ำลงสู่ท่อ แล้วก็มาให้ผมฆ่า อันนี้หลังจากที่ผมฟาร์มโทเทมมา 5 นาที โคตรเยอะ วันที่ 56 และวันที่ 57 ผมใช้เวลาหา Unbreaking ทั้ง 2 วัน แต่ผมก็หาสมุด Unbreaking ไม่เจอ ผมก็เลยแลกสมุดอันอื่นมาก่อน เผื่อจะได้ใช้ในอนาคต วันที่ 59 enchant ดาบใหม่ ได้โจมตีศักดิ์สิทธิ์4ตีกระดอน2โคตรโชคดี แล้วก็สมุดโจมตีศักดิ์สิทธิ์4ซ่อมแซม ตีเข้าด้วยกัน วันที่ 60 enchant Mending ให้ขวานและตั้งชื่อว่าฮีล่าหลังจากนั้นแลก name tag กับ NPC เพื่อไปทำฟาร์มเหล็กต่อ แล้วมาตั้งชื่อ name tag ว่าอาร์เทมิสหลังจากนี้รอมืด แล้วเราจะไปตามหาคนที่เหมาะสมกับชื่ออาร์เทมิสอู้นั่นนายเหรอ ซอมบี้ที่มีร่างกายกำยำ หวังว่านายจะเหมาะกับชื่ออาร์เทมิส มามาตามฉันมาอาร์เทมิสตัวน้อย หวังว่านายจะเล่นหนังเก่งนะ นายจะต้องเล่นหนังให้เขาชอบทั้งคืนเลย แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> รับไปชื่อของนายอาร์เทมิสวันที่ 62 ฟาร์มเหล็กของเราใช้ได้อย่างดีเยี่ยมชาวบ้านร้องครวญครางทั้งคืนเลยอาร์เทมิสนายทำงานดีมากแวะมาฟาร์ม raid มาซ่อม pickaxe และนี่คือผลงานจากเมื่อวานได้โทเทมมา10 กว่าอันแล้วก็ emerald 30 กว่าชุดโคตรเยอะและในที่สุดผมก็เจอคงทน3หลังจากที่ตามหามาเกือบ20 วัน 10 วัน 10 วันในเป้เวอร์ไปเวอร์ไปแล้วก็ยัดคงทนใส่ปีกยัดตีติดไฟใส่เอริสบอกเลยว่าตีร้อนตูดวันที่ 66 วันตัดไม้ day ผมตัดไม้ทั้งวันแบบทั้งวันจริงๆอ่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยวันที่ 67 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ timelapse รอบที่ 2 ของผมนี่เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ที่ผมจะเก็บของทุกชนิดและแยกเป็นส่วนๆถึงผมจะไม่ชอบจัดของกันเถอะนะและผมใช้หิน deepslate เป็นส่วนใหญ่หินมันดูดำๆแต่มันก็ไม่ดำมากออกจะสีเทาๆนิดนึงแล้วผมก็ติดไฟทุกเสาเพื่อให้เราเห็นไอเทมอย่างชัดเจนเวลาเลือกของเก็บของจะได้เก็บชัดๆแล้วก็เลือกชัดๆด้วยแล้วก็เพิ่มลาวาเข้าไปเพิ่มความขลังอีกนิดนึงคล้ายๆกับอยู่ในหนังสายลับและไข่มังกรมันก็เหลือที่ว่างพอดีผมก็เลยไปวางแต่งสวยอีกแบบวันที่
ตก
75 สีหน้าของผมหลังจากที่ผมจัดของมา8วัน โคตรเหนื่อยวันที่ 76 ผมมานรกเพื่อหาปราสาทหมูเพราะเราต้องการ template เพื่อไปอัพเกาะ Netherite และปราสาทหมูเป็นที่เดียวที่ drop template ผมก็เลยต้องมาจัดการพวกหมูอูฐพวกนี้ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปหา template ในเกาะนี่ไงกล่องกวาดให้เรียบแล้วกลับบ้านโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบวันที่ 77 หลังจากที่ได้ template มาจากปราสาทหมูผมก็ไม่รอช้าที่จะหา Ancient Debris และใช่เป้าหมายของผมคือการทำชุดเกราะ Netherite ทั้งตัวโอเคเรามาเริ่มปฏิบัติการขุดทะลุทะลวงมาดูกันว่าผมจะขุดได้กี่ก้อน หลังจากที่ผมขุดได้ 7 ก้อนผมก็รู้สึกลายตาผมก็เลยขึ้นข้างบนก่อนดีกว่ากลับมาก็เผา Ancient Debris เพื่อจะทำ Netherite ผมจะไป pickaxe เพื่อให้เราใช้งานได้นานขึ้นเพราะว่าเหมือนตอนนี้ผมต้องการขุดอีกเยอะเลยเสื้อเกราะด้วยผมว่ามันสำคัญนะแวะมาซ่อมที่ขุดแล้วเราไปขุดกันต่อ โอ้ Ancient Debris โห3ก้อนเลยเหรอโชคดีจริงๆนี่อีกก้อนเจออีกแล้วว้าวเจออีก2ก้อน yes ผมว่าเรามีแววที่จะเต็มชุดแล้วแหละและระหว่างทางก็เจอ piglin ที่มาก่อกวนผมก็เลยถามเขาว่าเคยเล่นเบสบอลไหมเขาบอกไม่เคยผมก็เลยจะสอนเขาให้เขาดีใจสุดๆจนไฟท่วมตัวเลย นี่สินะที่เขาเรียกว่ามีความสุขจนไฟลุกวันที่ 82 ทำชุดเกราะ Netherite ทั้งตัวว้าวชุดเกราะนี้มันช่างสวยงามจริงๆเลยวันที่ 83 แวะมาซ่อมอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันใกล้จะพังโอเคเมื่อกี้ผมแวะไปหา Netherite มาแล้วผมกลับมาผมเพิ่งสังเกตว่า iron golem ของเราเนี่ยแม่งมีโคตรเยอะเป็นกองทัพได้เลยนะเนี่ยและผมก็อัพดาบเพชรเป็นดาบ Netherite วันที่ 85 ถึงวันที่ 86 ผมลงมาขุดหินเพราะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ตกแต่งห้องใต้ดินและใช่ใช้หินเดิมหิน deepslate และนี่เป็นห้องใส่ชุดเกราะผมก็ตกแต่งคล้ายๆกับห้องเก็บของเพราะว่าห้องมันหันหน้าชนกันมันสวยดีหลังจากนั้นเปลี่ยนบรรยากาศมาสู่อากาศข้างนอกดีกว่าและผมตั้งใจจะสร้างบิวประตูนรกนี้ให้เป็นดาบถึงในแป๊บแรกมันจะเป็นเข็มฉีดยาก็เถอะนะ <laughs> ผมพูดดักคนดูไว้ก่อนนะและดาบนี้ผมก็ใช้หิน deepslate เหมือนเดิมแต่ก็มีไม้จากนรกบ้างเพื่อตกแต่งให้เหมือนเข้าประตูนรกจริงๆวันที่ 93 สร้างห้องปรุงยาและถ้าห้องลับขาดห้องปรุงยาไปก็คงแปลกวันที่ 94 สร้างบ้านใหม่ผมออกแบบให้เป็นบ้านเห็ดที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ข้างล่างมีห้องใต้ดินที่ลับสุดยอดเอาเป็นว่าบิวนี้คือบิวที่สวยที่สุดของผมและนี่คือผลงานบ้านเห็ดของผม สวยงาม แล้วก็มาทำทางขึ้นห้องลับ หรือเรียกง่ายๆคือลิฟต์น้ำ วันที่ 97 หลังที่ผมถูกปลาดาวโจมตีเมื่อ 2-3 วันก่อน และอาวุธผมก็ยังไม่ครบด้วย ผมต้องการ trident ก็เลยจะมาฆ่าดาว และ trident มัน drop ได้ที่เดียวก็คือจากตัวดาวและผมโชคดีผมบินมาก็เจอมันเลย
และนั่นเอง
แต่โชคดีกว่ารอบ 2 ก็คือมัน drop นี่เอง พรุ่งนี้ผมเดินเหยียบตะปูแน่เลย และนี่คือเหตุการณ์หลังจากที่ผมได้ trident มา ผมเกือบตายในวันที่ 98 ผมเกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ แม่งเกือบไปนับวันที่0ใหม่ และหลังจากผมเกือบตายผมก็รู้ว่าแม่งโคตรเบาก็เลยจะตีบวก และผมลืมบอกไปว่าวันนี้วันที่
ดีกว่า
99 แล้ว ผมดีใจมากที่พูดคำนี้ และนี่ทุกคนมันใกล้จะเช้าแล้ว อีกแค่ไม่ถึง 5 นาทีเราก็จะจบ 100 วัน และก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคนที่ดูถึงตอนนี้ เอาจริงๆผมไม่คิดว่าคลิปนี้ผมจะทำได้ มันอาจจะไม่ได้วางแผน ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน มันเป็นครั้งแรกที่ผมเล่น hardcore และผมเล่นจบ 100 วัน มันเป็นครั้งแรกที่ผมตัดต่อสไตล์นี้ มันเป็นครั้งแรกที่ผมพากย์เสียงแบบนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมทำปกสวยแบบนี้ และทุกอย่างที่พูดมาจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ผิง ขอบคุณพามิชา และแล้วก็ครบ 100 วัน โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ ฝันดี